มีกิจกรรมอะไรบ้าง น้องโฟนเลยจ้ะ
ครับครับผมสำหรับผมนะครับ ก็ตั้งแต่ เกิดและเติบโตมา สิบเก้า ปีในที่นี่แล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอุตสาหกรรมที่ผมได้เห็นนะครับ ว่าสร้างรายได้ให้กับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนั่นคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วผมก็อยากจะเห็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีการเจริญเติบโต ไปข้างหน้านะครับ และมีการอนุรักษ์อย่างอย่างเช่น เป็นการอนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเป็นคนถนนเส้นนี้ด้วยนะครับ ก็ ผมดีใจนะครับที่ได้เห็นว่า ถนนปากแพรกถนนคนเดินเนี่ยได้กลับมามีอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันเคยมีมาก่อนแล้วนะครับแล้วถูกปิดไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่า แบบนี้แหละครับดีแล้วที่ทำให้วัยรุ่นและเด็กรุ่นใหม่นะครับ ได้เข้ามาซึมซับและมาเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ของบ้านเราด้วยครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับมีประวัติศาสตร์ที่มายาวนานมากนะครับ และเป็นถนนที่มี บ้าน มี บุคคลสำคัญของประเทศเรานะครับ กำเนิดที่นี่นะครับ อย่างเช่นเป็นบ้านของคุณบุญผ่องด้วยนะครับ เป็นบ้านของสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชด้วยนะครับ และ ซึ่งผมอยากจะให้ สิ่งสิ่งนี้แหละครับที่เป็นแบบว่าการ เหมือนเป็นการท่องเที่ยวที่ ผลักดันทางด้านนี้นะครับ ให้ให้เยาวชนนะครับ เราได้ซึมซับ ได้เรียนรู้ ประวัติศาสตร์บ้านเมืองเรานะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาและโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วยครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะให้เป็นไปนะครับขอบคุณมากครับ
น่าปลื้มใจพ่อแม่นะคะน่าปลื้มใจ